สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอ่อยอินเยอรมันคลิปนี้อ่อยพามาเดินชมสวนเขาจัดดอกไม้หน้าร้อนมาดูดอกไม้สวยๆการมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันค่ะ คลิปสั้นๆพาเดินชมดอกไม้มาถึงตอนท้ายแล้วค่ะขอบคุณทุกคนมากที่แวะมารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปที่อ่อยทำฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ซับสไคร b e และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปมาใหม่ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ thank you very much for your support if you like my youtube clip please press like press share comment and press subscribe see you in the next clip บายบายทีเลนดังดาสีสิบหมายใคลิปอ่านกเซ้นฮัเบนเวนอิสไมคลิปเกฟารนฮัสมิสเตอร์ดูสเอาเกเวอเมียไทยเลนอบงนีเลนอุ่นคอมเมนเตอรนบิดซูมเน็กเทนคลิปชูเช้า